จ๊ะนงผณีเจอแบบนี้ถึงกับงง เคลียร์ชัดๆเลยค่ะ สถานะแจ็คธนพล หลังเพจกูข่าวเลิกเงียบ ยังคงถูกจับตามองไม่หยุดค่ะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ของนักร้องสาวอารมณ์ดีอย่างจ๊ะนงผณีหรือจ๊ะอาสยาม และนักร้องหนุ่มแจ็คธนพล ที่คบหาดูใจกันมานาน แม้ว่าจะอายุห่างกันถึง สิบหก ปี แต่ช่วงหลังมานี้สาวจ๊ะไม่ค่อยจะปล่อยซีนหวานโมเมนต์คู่กับฝ่ายชายออกมาให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ เลยทำให้มีข่าวลือออกมาต่างๆนานาว่า เลิกกันแล้วบ้าง หรือฝ่ายชายเจ้าชู้บ้าง แต่ล่าสุดบอกเลยค่ะว่าน่าจะชัดเจนแล้ว หลังสาวจ๊ะนงผณีได้แคปภาพพร้อมข้อความของเพจหนึ่ง ที่พาดหัวข่าวระบุว่าจ๊ะนงผณีถูกจับตาเลิกเงียบปิดฉากรักต่างวัย สิบหก ปี พร้อมกับชี้แจงชัดๆ ถึงความสัมพันธ์กับฝ่ายชายว่ายังไม่ได้เลิกรากันตามที่เพจดังกล่าวอ้าง แต่ตอนนี้ชีวิตโฟกัสที่การทำงานและครอบครัวเป็นหลักมากกว่า แต่ถ้าเลิกเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก เพราะเป็นคนชัดเจนพอ โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เอาจริงๆ ถ้าใครได้ติดตามชีวิตจ๊ะจริงๆจะเห็นเลยว่าในชีวิตจ๊ะเนี่ย หลักๆคือครอบครัวและงาน ความรักมันเป็นเรื่องที่จ๊ะไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่ เป็นคนแบบนี้มานานมากแล้ว และก็พูดกับพี่แจ็คเสมอว่าถ้ามีคนที่ดีกว่าไปได้เลยไม่ว่า พอรู้ข้อบกพร่องของตัวเอง แต่แอบงงอยู่ที่ว่าทำไมคนอื่นถึงได้โฟกัสชีวิตจ๊ะแต่เรื่องความรักข่าวก็ออกแต่เรื่องความรัก ฉันงง ข่าวจริงจะไม่ว่าเลย แต่อันนี้ไม่ใช่จ้า ถ้าเลิกเดี๋ยวบอก บอกแบบจริงๆ เป็นคนชัดเจนพอค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งมาให้นะคะ ชีวิตตอนนี้ปกติดี ทำงานหาเงิน ดูแลพ่อแม่ค่ะ